มามาจ้า มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อ มื้อนี้มีก้อยเห็ดขมค่ะ ก้อยเห็ดขม แล้วก็ยำขนมจีน มามาจ้า แซ่บนำกันเด้อ ก้อยเห็ดขม ข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ยำขนมจีน ก้อยเห็ดขม เห็ดขม ข้าวแลงนำกันนะจ้า แซ่บแซ่บแซ่บ